สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกล้วยแขกนะคะ หรือว่ากล้วยทอดกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นผงสำเร็จรูปโลโบ้นะคะ เพียงแค่มีแป้งสำเร็จรูป แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะคะ เราก็จะได้กล้วยทอดทานง่ายๆได้ที่บ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำสูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาที่จะไปซื้อข้างนอก หรือว่าไม่อยากผสมเองลองดูนะคะ รสชาติอร่อยเหมือนซื้อเลยค่ะ นี่นะคะเป็นหน้าตาของโลโบ้ค่ะเราก็จะนำเอาแป้งที่อยู่ในถุงทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำเย็นจัดนะคะลงไป ส่วนผสมเดี๋ยวจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ โดยในตัวผงสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็จะมีพวกมะพร้าว มะพร้าวแห้งนะคะ ผสมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนตัวก็จะเพิ่มในส่วนของน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็มะพร้าวแห้งเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความหวานขึ้น เพราะว่าถ้าใคร ไม่ชอบหวานอาจจะชอบสูตรนี้ แต่ถ้าใครชอบหวานหน่อย ก็อาจจะต้องเติมในส่วนของน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ชั่งตัวน้ำเย็นนะคะ ที่หกช้อนค่ะ สามารถที่จะนำไปชุบ กล้วยทอดได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวจะเพิ่มในส่วนของมะพร้าวแห้งเล็กน้อย แล้วก็ใส่งาเพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มความมันในตัวกล้วยนะคะ ซึ่งกล้วยวันนี้เราจะใช้เป็นกล้วยหอม ซึ่งมีลักษณะห่ามๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไทยสามารถใช้กล้วยน้ำว้าได้ปกติเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกล้วยหอมซึ่งห่าม ความหวานเขาจะไม่ไม่ไม่ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเติมน้ำตาลทรายเข้าไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะในการทอด จากนั้นเราก็จะนำเอากล้วยที่เราหั่นแล้วเนี่ยชุบกับตัวแป้งให้เขาเคลือบให้ทั่วนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ เริ่มเหลืองก็เหลืองแล้วนะคะ แล้วก็มีความเซ็ตตัวเราก็พลิกกลับด้านค่ะ ให้เขาสุกทั่วกันแล้วก็มีสีเหลืองทั่วกันทั้งชิ้นนะคะ เราถึงนำขึ้นค่ะ อย่าทอดจนสีเข้มไปนะคะ เพราะว่าพอเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาจะมีความเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะนี่นะคะ พอได้สีประมาณนี้ก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ก็เขาก็จะสุกเหมือนกับที่ร้านค้าที่ขายเลยนะคะ เขาจะมีความกรอบแล้วก็มีความมันของตัวมะพร้าว มะพร้าวแห้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากมาผสมแป้ง ไม่อยากมาผสมอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ใช้วิธีนี้เวลามีแขกมาบ้าน สามารถทอดให้แขกทานได้ในเวลารวดเร็วค่ะ ลองดูนะคะ